อ่าเดี๋ยวเราไปต่อท้ายก่อน Thai people Thai people from Thailand yes Oh, I'm from per pre per โอเค จาก สามพัน พอมีพาสปอร์ตไทย เหลือ สองร้อย
เดี๋ยว wait for here wait for the ticket come here come here
พี่ปูปะใช่พี่ปูไหมใช่ไหมลูกน้ำตาล ไซส์ L จริงๆไซส์ L
ต้องเอาเข้าไปหยอด จากคนละหกร้อยรูปีค่าข้าว
หน้าด้านนู้นด้านนู้น
หกร้อยรูปีก็
โอเคเด็กไปทางนู้น
สามร้อยบาทมาหรอเออแต่ว่ามีพาสปอร์ตไทยเหลือคนละ
Indian?
Thailand.
Thailand.
Proceed.
โอเค
Thailand.
คืนด้วยดิ
เอาคืนด้วยเหรอ
เดี๋ยวตอนออกไง
อันนี้เป็นมรดกโลกนะ มันเป็นยูเนสโกมรดกโลก
เอาลูกไปถ่ายก่อน อ่ะสามคนแม่ลูกก่อน
ทำไมดิ
ไม่ต้องถอดหรอก
หนึ่ง
ลูกไม่ต้องถอดหรอก
หนึ่งสอง สาม
ชีชีส
หนึ่ง เดิน
โอเค เข้าไป อ๋อข้างในสวยกว่า
พี่วางไปยืนนี้ถ่าย เปลี่ยนได้ไหม
อุ้ย
ต้องเอาตูดลง
อ่ะแอบนี้ก่อน ต้องถ่ายตรงนี้
อ่าตรงไหนนี้เลยครับ
เดี๋ยวนะรอเขาก่อน ย้อนแสง อืม
แสงมันเข้า อ่ะพื้นแกอยู่งั้นเดี๋ยวถ่ายให้แกอยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวถ่ายมั้งเนี่ยเราคนเดียวทำโปรไฟล์ยัง
<laughs> ไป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 เขาอยากขายเขาอยากทำโปรไฟล์เขาทำโปรไฟล์ อ่ะบอยหันหน้ามานิดเดียวหันหน้ามานิดเดียว หันหันเอียงแบบเมื่อกี้ก็ได้นะแต่หันหน้ามาเอียงแบบเมื่อกี้เนี่ย เออ ก้มหน้านิดนึงอยากขมวดคิ้วอืม
หันหน้ามา
อืม
นู่นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีคนแล้วไม่มีคนแล้วเนี่ยอืม
โอเคอะ
เนี่ยเดี๋ยวไม่มีคนแล้วเดี๋ยวคนไป โอ้ยเชื้อชวนให้ไปข้างในนะดูหรือไม่ไปใช่ไหมไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่เลยล่ะ
อืม
ไม่ต้องเข้าไปเดินสุสานนะเดี๋ยวจริงๆไฮไลท์มันอยู่ฝั่งนู้น อันนี้มันแค่สวนเฉยๆเออ
อ๋อมีไฮไลท์อีกเหรอ อ้าวโอเค go รูปภาพท้องฟ้าสวยจริงๆเลยค่ะ ท้องฟ้าโอ้โหสีแบบ ฟ้าใส ไม่มีเมฆเลยค่ะ
สวนรอบแต่ว่าตัวสุสานอยู่ข้างใน
เจ้าหญิงของเราหลับแล้วนะคะ อืมขาห้อยเลยค่ะเจ้าหญิง
มัน เก้าโมงแปดโมงมันก็จะแบบร่มรื่น
แต่นี่ก็ถือถือว่ามาหน้าหนาวไง <laughs> ก็ยังสายได้
มันเดินทะลุออกไปนู้นได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ต้องเดินกลับทางเดิม
อ๋อโอเค
ต้นไม้ใหญ่ สามร้อย
บิ๊กทรี
ไม่หลุดนะ ว่าแบบ
อืมตรงนี้ก็สวยป้าวัน เกดไปถ่ายเดี๋ยวเกดไปตรงนี้มีคนด้วย
อืมเก็บขนาดนี้เป็นโปรไฟล์
สวยด้วย
ในเมืองเก่าเลย
ไฮไลท์ก็เอากระเป๋ามา
ทำไม
ไฮไลท์ไง
ถ่ายทัชมาฮาลไม่ดีกว่าหรอ
เฮ้ยถ่ายเก็บไว้หลายรูปไง ไหนก็มาละ
Museum by the End
World Heritage Site Museum
แต่มันไม่ได้อลังการเท่าแต่มันเป็นแบบ
ลมมาก็เยอะ ว้าว ดูข้างในเหมือนใหญ่โตมากเลยนะ
เนี่ยสังเกตถ้ามองแถวเนี้ยมองตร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 งฟุบเข้าไปก็จะไปเจอสุสานตรงกลางพอดีเป๊ะเลย
นี่นี่
อืม
ซึ่งอันนี้เล็กกว่าทัชมาฮาลเหรอโอ้โหนี่ว่าใหญ่ใหญ่แล้วนะ
เอออันนี้เล็กกว่าเยอะ
โอ้ หนาว <laughs> ลมเย็นมากค่ะ อากาศเย็น นี่ว่าเล็กเหรอเนี่ย แต่พี่ว่าใหญ่แล้วนะ อืม ว้าวว้าว
สวยไหมไม่ใช่น้ำทั่วไป เป็นดีไซน์เฉย
มีทางเข้าสุสานนะคะ ทางเข้าสุสาน เด็กๆขอถ่ายรูปด้วยค่ะ อืม อืม อืม
เข้าของอะไร
เด็กๆขอถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวไทยแลนด์ อืม คือ แม่รู้สึกเป็นดาราขึ้นมาเลย นี่พื้นที่บริเวณสุสานนะคะ
ใช่
พื้นที่บริเวณสุสาน
เอ๊ะแต่จริงๆมันต้องมีศาลไม่ใช่เหรอ อ๋อนี่ไงนู้น ตอนนี้เออศาล ศาลศาล บอลบอกว่าอะไรนะถ้าเป็นกษัตริย์มีเมียสองคนก็จะกษัตริย์ตรงกลางแล้วก็
อ๋ออ่ะไหนพูดดูสิ
อะไร เขาก็บอกว่าจะเป็นกษัตริย์ตรงกลางใช่ไหม
อืม
แล้วก็ภรรยาสองสององค์ แล้วก็เขาบอกว่าไฮไลท์ของตรงเนี้ยคือประตูทุกประตูอะ มองแล้วมันจะทะลุมาที่ ที่ที่เขาเรียกอะไร สุสานพอดี
พระศพ
อือฮึ
อืม อายุเท่าไหร่อะเนี่ย อายุ
เจ็ดร้อยกว่าปี
เจ็ดร้อยปีเองเหรอไม่น่านะ
ก็บอยบอกว่าเจ็ดร้อยเนาะ
อืม
อันนี้สอง สองสาม สามเนี่ย มันต้องมีสัญลักษณ์อยู่ใช่ป่ะ ต้องมีสัญลักษณ์ มันน่าจะน่าน่าจะเป็นสัญลักษณ์เห็นไหมพี่มันก็ไม่ แสดงว่าอันนี้ผู้หญิงสองคนอันนี้น่าจะคิงอันนั้นจะควีนนะเห็นไหมเห็นปะ เหมือนเด็กบอก จะเล็กอ่ะ คนอินเดียไม่น่าตัวเล็กเนาะ
อ่าฮะ โอเค อ่ะ Step well เป็นอ่างเก็บน้ำ
แอบล้าไม่ต้องบอกนะ
มันเป็นอ่างเก็บน้ำ
แล้วทำไม
ก็คือสมัยก่อนมันน้ำมันไม่พอใช่ไหมทุกที่อ่ะเขาต้องอ่างเก็บน้ำเออ
ก็เป็นเขาก็ทำอ่างเก็บน้ำไง
แล้ว
ให้ใครให้คนแถวแถวละแวกนั้นมาใช้
แล้ว
ก็เหมือนอ่างเก็บน้ำแบบบ้านเราอ่ะ
ไม่รู้แล้วแล้วมันเป็นจุดอะไรทำไมต้องมาดู
ก็คือ step well ไง
<laughs>
มันคืออ่างเก็บน้ำเธอก็ไม่ดูสิว่าเขาทำยังไงเนี่ยเธอดูว่ามันลึกแค่ไหน อ่างเก็บน้ำไม่ได้เหมือนอ่างเก็บน้ำบ้านเรานะ
ว้าว ว้าว
ก็คือมันก็จะลงไปเรื่อยๆ ถ้าน้ำลดก็ลงไปเรื่อยถ้าน้ำขึ้นก็ขึ้นมา
โอ้ว้าว
เห็นเปล่าเขาไม่ได้ทำเป็นอ่างแบบเขื่อนหรืออะไรเหมือนบ้านเรานะ
ระวังนะ โอ้นึกละรู้แล้วทำไม
ถ่ายไปก็สวยดี
รู้แล้วทำไม
รู้ยัง
ตอนแรกก็อ่างเก็บน้ำแล้ว
เนี่ยไปยืนตรงกลางอ่ะแล้วถ่ายไปก็สวย
มาทำไม อยู่ในช่อง อยู่ในช่อง
โอ้ แสดงว่ามันจะน้ำขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงแบบว่าชั้น
ใช่ถึงสุดเนี่ย แล้วก็ช่วงรถก็จะลงไปแปลว่าช่วงนี้มีน้ำทุกที่มันจะลงไปต่ำมากเลยอะ
เหรอโอ้โห
มันก็เป็นชั้นอย่างเงี้ยลงไปเรื่อย
อืม
ถ่ายให้หน่อยดิเดี๋ยวเราจะเข้าไปอยู่ในรู เข้าไปอยู่ในรูเหรอ
โอ้ โอ
มันจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะเธอถ่ายไม่เอาวิดีโอนะ
โอเค ดูเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะอยากดูใช่ไหม
ดูไหม
อ่าดูถามวันถามเขาหน่อยอ่า
แกดูเด็กแก
ชุดเท่าไหร่
แกแกก็ดูเด็กว่ายังไง
อ่า มีชุดเด็กไหม
Okay, let's get something. ไฟฮันเล็กพันสอง
ฮะ อะไรนะ
พันสองพันสอง
พันสองก็ประมาณห้าหกร้อย
ไม่ใช่พันสองไทยมันสองพันกว่าบาท
เอาพันสอนไทยเหรอ
อืม
แพง
พันสอนไทยแพงอ่ะ
อืม
ต่อได้ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเข้าไปดู
อ่า
ให้ดูแบบ
อ่าแล้วคุยเขาเลย
อ่าไปดูก่อน
แล้วคุยคุยเขาเลยเขา เอียง เนี่ยเขาอยากเงินเขาจะเขาจะเพิ่มสองต้นน่ะ เคยเพิ่มสองต้นตติรุ่นดังเป็นหมื่นเลยนะ
โอเคอ่ะ
เอาเป็นพวกพิซซ่าเนาะ
อ่าฮะ
ลูกหิว ทำไมถ่ายเป็นวิดีโอมันเก็บยากถ่ายเป็นรูป